ว้าวสวัสดีครับ วันนี้จะไปแอวสะเมิงครับ มาแล้วพักพวก ไปเที่ยวสะเมิงไปเล่นน้ำตกกัน ที่ปั๊ม วันนี้มาปั๊มนี่เลย สอมยุรีบริการ เติมน้ำมัน เติมลม เติมลมก่อนเดินทาง
นี่เราจะไปสะเมิงกันนะครับ เล่นน้ำไกลหน่อยครับวันนี้
ครับ
ทอดนะครับ อาหารท้องถิ่น
เอาโซแล้วมะ
ของต้อง
โซกับกิน มานทอดเนาะ อีกาเหมาะขนาด
หวานเจี๊ยบ
กินอ๋อแล้วอย่า พอ
ฮะ
กินอ่ะ
แค่นี้ว่าตั้งอย่างเปียวไฟแทรกเลี้ยว
ถึงแล้วครับตอนนี้
หายแล้วลอยมานี่เหลือน้อยไก่
โอ้โหมีเด็กเล่นน้ำแล้ว ระวังหัวชนหินเนอะ
บอสเด้อ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
เก็บขวดขึ้นหน่อยเด้อ ห้ามทิ้งขยะ
ป้าถ่ายต่อการสไลเดอร์เด้อ
ดูบรรยากาศครับ
มาตามมาตามมา
เดี๋ยวเอาของลงก่อน ดูบรรยากาศนะครับ คุณแม่ แซมสัน
มันโต๊ะหมูก็บุมัน บนประเพลรวดเร็ว อันนี้หมานะโต๊ะโต๊ะ
ขอกินน้ำหน่อย
อันนี้มันเหลือเจ้าโชว์ด้วยนะ
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดตรงนี้
ครับ
หนึ่งคืนนะครับ
เมืองนะครับ
อาหารมาพอด้วยเนาะ ฮะ
ทุ่งไหม ก็ไอ้ทุ่งออกมาหานะนี่เนาะ
นี่ใส่อย่างพ่อกันนะไอ้สุน
ใส่อัน พริกครับ พริกแล้วก่อน
พริกป่นไง
พริกป่นครับ
ไม่จะดีอ่ะดีไม่ขาวมันปรุงเองครับสุดยอดเลยเอามาตุ๋มเนอะใส่เอาห่อเนี่ยใส่ปลาทั่วครับปลาทั่วปลาทั่วครับมันประเทศครับไม่ขาวแม่ ของแม่ขาวแม่ขาวบ้านบ้านตุ๋มมาทำเองครับมาทำเองบ้านตุ๋มนะครับยังไม่เอาไปไปไหนเนอะสุดยอดเลยพวกประตูโต๊ะสามเลย พวกประตูงูเนี่ย ถ้าบาลามจะไม่งูมาต่อครับถ้าบาลามไม่งูมาต่อครับถ้างูมาต่อจะงูมาต่อครับนี่สุดยอดครับ พี่กันเนี่ยมาด้วยเฮ้ยโดนแล้ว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 เหรอ
หนอนเจ้า เจ้าของเนี่ยขอป้องกันยุงป้องกันอย่างไรอย่างเจ้า
พอสุด
มันเหมาะแต่
แอร์มาใส่ ที่แดงเทศเนี่ย เลือกตัวที่อย่างนี้
อร่อย
ไง ผมไม่ได้อาจารย์มาถ่ายรูป
ดำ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 
ไปไป
หมูย่าง <coughs> ใช้เปลือกไม้ย่าง ต้นหองฟัก เปลือกของเมล็ดเนี่ยสักอย่างเนี่ย ไม้แดง เอา มาใส่ไฟให้มันมีควันแล้วก็ ลมนี่โอ้หอมอร่อย ตอนนี้ถูกบุกด้วยโมดครับ โมดงามครับ เยอะแยะเลย ใส่แป้งครับใส่แป้งโอ้โหโมดมันเยอะ ไล่อยู่ เราถูกมดไล่แล้ว โอ้ บรรยากาศแน่นอน
ก็เขาปวดนอนนะ
<laughs>
น้ำ
จะเล่นแล้วเหรอ
อ๋อป้าหมาได้เล่นตัวกา
เขาพ่อเล่นเดี๋ยวพ่อเล่น
เขาจะปิ๊กแล้วเนี่ย
หายจะปีกเตื้อ
ว่าเขาจะปิ๊กหรือยัง
กำลังเตี้ยง ยังอีกนานดู ระวัง นี่เราจะทำ หมูย่างหินกระทะหิน หมื่นปี ท่านมันก็มี เอาละครับลองครับทดสอบ โอ้ไม่ใช่หอนอารมเหลือ
น้ำมันออกแล้ว
ฮัลโหลบัดฮะ
น้ำมันออก วันนี้ข้างมือเว้ย อะไรนี่ฮอนแตะ นี่ฮอนแตะ
อ๋อเทียบกันพอ
ตัดเลย
เอาหม้อผมมาเอาย่างอะไร
มันง่าย
เนี่ยเท่ดี
มันง่าย
มันบอกเป็นฮอตจ้ะ
ไม่ลำบากละ
ยังกระจ้างได้บุญ
ว้าคืนตีน
น้องบองอ่ะ
จิ้มอยู่ในถุงเนื้อ เอ๊ะน้ำมันมันชุ่มมันหน่อย
เดี๋ยวไปปิดเตื้อ
แล้วบอมย่างกินเลยฮะของเปิ้ลกินอิ่มกันละ
ว้าวชอบ
จิ้มแล้วถ้วยมาเลยถ้วยปุ่น ถ้วยโฟมเลย เอออันแรกใส่จะตีอ่ะ
ก่อนก็ให้กันกัน ก็จะแบบนั้นจะ นี่เบอร์แน่ นี่เบอร์แน่
ฮิโกะลงหน่อยอ่ะ น้องโกดกระทะลงปุ่นเอากระเกียบจิ้มลงเออมา
เดี๋ยว
เออ
ปวดเลยปวดเลย ปวดเลย
เออหายไว้เบิร์ด ในถุงเหรอ
ล้างดีจังจะมีทรายเลย ขนาดเรียกว่าดีอ่ะ ขนาดไหน
เอาปักลงง่ายตีกะ ง่ายตีกะ ที่มันปักง่ายๆกะ พอ
คงไม่กะ
เนี่ยอุ่นมัน
ไม่ฮ้อนหรอไหนอ่ะ
หมองมันเป็นงูต่อมนะ
ไอ้ได้ ไปได้ไอ้ด้าม เฮ้ยอุ้มหัวมาดูถ่ายให้ลุงกลางกัน
ถ่ายละมอนเนี่ย ถ่ายเนี่ย ถ่ายไปอ่ะ
มาถ่ายห่อที่เปิ้ลทำหมูกระทะถูนี่แพ้
ลอยดีแล้วมันหมาแม่เตี้ย
หักเลยอ่ะ
ครับตกแม่เตี้ยพอดีอ่ะ แล้วเก็บมันก็บอกว่าเขาจะไปงานมาปังเลย
โอ้นะครับวันนี้นะครับ งานอเมริกานะครับงานอเมริกา รุ่นอเมริกาครับ
ถ้วยมาไงพวก
รุ่นอเมริกา
ฟ้าบอกเอาถ้วยไหม ฟ้าดับ มาถ้วยมาข้างกลางพวก
ทอแรกทอแรกทอเลย
เลย
ได้
เอาน้ำจิ้มมาตัวได้
น้ำจิ้มอยู่ในถุงเหรอ
น้ำจิ้มกับซีนหมักเนี้ยเอามาตัวได้
เอาถ้วยโฟมฮะ
ตีน้ำใส่
เท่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 
ฟื้นแล้วครับพี่น้อง
น้ำน้ำเลย
น้ำเล่นระวังระวังนะเว้ย เล่นระวัง
นี่เราเอามอไซค์ตามมา เด็กๆเอารถโยนมา
ได้ไม้ลอยลงมาให้ระวัง
ร้านเลยมันขนมครกเคี้ยวเว้ย
ไอ้หมอมีนะ นี่ทงทูนี่ตะกี้อ่ะทงทูดูแม่ไม่ใช่ที่ถูกก็แค่เห็นหรอ
อันยัดเส้นสองถ้วยเนอะแน่เนี่ยเจี๊ยบดื้อ
โอ้บรรยากาศหมูกระทะย่างหินนะครับ เฮ้ยเฮ้ยระวัง
เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยว
มัน โอ้บอกคิดจะเล่นยังกับพ่อแก
ก็มันน้อยๆว่าถ้ามันป้นนั่นถือว่าเรียบร้อย เนี่ยมันอยู่ที่ในน้ำป้นอะไร ค้างแก่นบน
มันตาโดนเหรอ
เนี่ยขบวนมอเตอร์ไซค์จะกลับแล้ว เอา อุ้มอุ้มแม่มันบอกอุ้ม เผาขี้โค ทำความสะอาดสถานที่ ปีกแล้ว กลับบ้านแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ